สวัสดีครับมินกับบนนี้ทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมา ภาคเบสไฟกันนะครับ ก็ถ้าเป็นยังไงไปติดตามต่อชมกันเลยครับ ฝากเฮ้ยมาแล้ว <coughs> มาแล้วมาแล้วหนึ่งสองสามคือ ทิมมาเฮือ เดี๋ยวแปลงร่างให้ดูนะคะหนึ่งสอง เอาเข้ามามาเร็ว วิ่งละ แหลกๆมาขออภัยละ โอ้ซาบา อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยวะ อะไรเนี่ย หาเลยเรา อืมนี่พวกหนึ่งสองอืมเต้นเต้นเต้น ลดพุงเพื่อสุขภาพลดทุกเพื่อคุณ ชิดแล้วไงชิดแล้วไง โอ้ยขออภัย ผิดห้อง ผิดอะไรนะ ผิดผิดผิดอะไรเออต่อเนี้ยจับได้ต่อกันเนี้ย โอ้ทำไมไม่ออกอ่ะ เต็มหน้าเลย <coughs> ผมจะภาษา อีนะครับหนึ่งสองเชื่อตกมาสายปอไม่ว่า ลืมไปเลยเรา อาหารอยู่ในนั้นมันเปียกหมดแล้วเนี่ย นะ หล่อนนะ ฉันจะจี้จมูกมันนะ ตึ๊บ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  มันเป็นจริง มันเป็นจริงมันเป็นจริง วู้ ฉันจะเต้นดิสเลย อันยาฉันจะทำให้เธอตกน้ำ ไม่ใช่จะทำให้เธอตกเองแล้วไป อุ้ย มา มาโยนมามาริโอมาริแคบเชื่อ เห็ดมหัศจรรย์
That's not him. This is him. Now he's going to be scratching himself right under there. Oh, no. And then he's going to, this is gross as hell.
ชูได้กากแป๊บ
He takes a whiff.
โชว์นิ้วกลางแป๊บ โชว์นิ้วกลางแป๊บ
Okay, I see you.
จูบแป๊บ จูบ
Leaned in. What the fuck?
วัดกีตาร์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 เออวัดกีตาร์วัดกีตาร์ อืมเฮ้ยลืมไปสักอย่างนี่นี่วัดตรงนี้วัดตรงนี้ ตบมือครับตบมือเออตบมือตบมืออือหือตบมือตบมือเรียนไม่ทันเพื่อนละ Happy birthday to you คุณยายอายุร้อยสองแล้ว แกเป่าเค้กสิ แกเป่าเค้กแกเป่าเค้กแกเป่าเค้ก <laughs> ฟันปลอมฝาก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  เอ้ย ฝาก
Stop waving your banana in my face. I don't even want it.
เออเอ้ยขอบคุณให้นะ กระเชิญเจ้าสาวจูบเจ้า เจ้าสาวตกบาทหลวงเฮ้ยเดี๋ยว หล่อนเป็นอะไรไปนะ หล่อนเป็นอะไรไปนะ <coughs> บาทหลวง ฉันท้านายให้นายมากระโดดน้ำที่นี่นะ เป็นน้ำที่ลึกที่สุดในจักรวาลเลยแหละหนึ่งสองกระโดดไปเลย ฉันว่าตื้นที่สุดในจักรวาลมากกว่า <coughs> นี่คืองานที่ jump scare ดอส อูด jump scare บอกว่ามีใครนะ <laughs> หนึ่งสอง three running นี่เล่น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 เออ เล่นอ๋อโอ้ยล้อเต็มหน้าเลยอ่ะโอ้ยสงสารฉันด้วยโอ้ยอันนี้ผมสงสารตามแล้วเนี่ย โอ้ยฟัก เต้นให้ดูนะ หนึ่ง โอ้ ฉันจะดูว่านี่คือวิธีการดึงเก้าอี้ <laughs> โอ้ย shit ดูนะมันจะกระโดดน้ำไปดูแค่หนึ่งสองเออมันติดเก้าอี้เออ แคนทูลินแคนทูลินตีลังกาหัวลงแป๊บเอือตรงรูพอดี เนี่ย เดี๋ยวดูนี่นะคะ อ้าวกระ ฉันแก้ม โอ้โอ้ อะดิเฮ้ยหมามันออกไม่ได้มีปัญญาออกไหมล่ะ อีเชื่อ ไอ้ สวัสดีครับผมไอรอนแมนแต่อยากดูหน้าแท้จริงไหม ฟักอีฟักอีฟักอีฟัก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 จุนติส เห็นเป็นมาริโอแล้วเนี่ย เด็ก มาริโอเมาเลย ดูดูตูดหลอดดี เฮ้ยแกล้งฉันเป็นคนขอทานนะ <coughs> โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ เอือล้ม นี่คือไก่ใหญ่สุดในโลก โลกโลก อ้วกเว้ย ปีด กูฉี่อยู่ให้หยุดก่อน เออ ไม่เป็นไร ล้มไปซะ โอ้โหพระเจ้าโอ้โห เฮ้อ เอาวันใหม่ก็ได้สเปคแคม เขาเลย เล่นอะไรเนี่ยเกียน ไปไปไป อยู่สิ นะ อ้าว วายลื่น พวกสแมัคแคมสแมัคแคมเดอะไบสแมัคแคม สแมัคแคมพูดขี้อยู่เออเอช็อตแบบเอาไปเอช็อตดิ เฮ้ยฉันชอบเหยียบอันนั้นเลยก็ไม่ตั้งแต่เด็กแล้วนะฉันเดี๋ยวฉันเหยียบให้ดูนะหนึ่งสอง จุ๋ม เออนี่มันแอ่งน้ำที่ยาวสุดใน นี่คือกระโดดมันเลย ฉันฉันว่าเป็นหลุมดำน้ำ เป่าหนึ่งก็ สแลมดังเย่เอาแล้วครับเอช็อต คุณจะกระโดดให้ดูครับหนึ่งสอง
All right, we're recording.
ผมวิ่งให้ดูครับ เอ้ยนี่มันบ่อน้ำขี้นี่จะเป็น assassin เอือ เดี๋ยวเสือกปีนไปเลยเป่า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  เป่า
Get it.
เร็วเป่าเร็วเร็วเป่าเร็วเร็ว เป่าเร็วเร็ว เป่าเร็วเร็ว หายใจได้ปะได้ละ เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  ได้แล้ว เดี๋ยว